รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ร่วมสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของอร่อยกินบ่อยๆ ที่เขตดุสิต
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรัทธา แข่งเพ็ญแข ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ในฐานะคณะกรรมการขับเคลื่อนเพื่อการมีส่วนร่วมพัฒนาเขตกรุงเทพมหานคร นำทีมอาจารย์และนักศึกษา เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการของอร่อยกินบ่อยๆ ที่เขตดุสิต โดยได้รับเกียรติจากนายต่อศักดิ์ โชติมงคล ประธานที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานเปิดงาน ณ ศูนย์การค้าสุพรีม ถนนสามเสน เขตดุสิต โดยคณะกรรมการขับเคลื่อนเพื่อการมีส่วนร่วมพัฒนาพื้นที่เขตดุสิต ร่วมกับสำนักงานเขตดุสิต และศูนย์การค้าสุพรีม เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน และสนับสนุนผู้ประกอบการท้องถิ่น ให้มีพื้นที่แสดงสินค้าอย่างสร้างสรรค์ และประชาสัมพันธ์ร้านอาหารดั้งเดิม อาหารอร่อยทั้งคาวและหวาน อันเป็นเอกลักษณ์ของย่านราชวัตร ศรีย่าน และเทเวศร์ โดยราชมงคลพระนครได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมภายในงาน ได้แก่การจัดทีมงานถ่ายทอดสด เพื่อประชาสัมพันธ์การจัดงาน จากคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน การแสดงเปิดงานของนักศึกษา ร่วมขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ส้มตำ และการสาธิตการนุ่งผ้าไทย รวมถึงการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ โดยอาจารย์และนักศึกษาคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน และสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการร้านอาหารในพื้นที่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอาหารในเขตดุสิต อันเป็นการต่อยอดศักยภาพของพื้นที่ดังกล่าว ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอาหารที่น่าสนใจ รวมถึงเป็นแรงบันดาลใจให้ย่านอื่นๆ ทั่วกรุงเทพมหานคร ได้พัฒนาพื้นที่เป็นแหล่งเศรษฐกิจ สร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างแท้จริง นันทนา ศรีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน